สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube อยู่กับผมนะหนุ่มเอ็ม วันนี้เราจะไปเลือกตั้งกันไปลงคะแนน ไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะ ทุกคนไปใช้สิทธิ์กันยัง ผมกำลังจะไป ตอนนี้ประมาณสองโมงกว่า รีบไปเพื่อจะได้ไม่ร้อน ไปโดยรถโยกคู่ใจ นี่ เห็นไหม โยกไป ไป ไป เดี๋ยวร้อน ไปครับ ไปเลือกตั้งลงคะแนนกัน พร้อม
เท้าของไม่ค่อยหลุดเลยนะ แมวมองมองบ้างเด้อ แต่เขานั่งกินอยู่
ยาเหรอ
เออ เอาบัตรไปได้
แล้วเรียบร้อย ถ่ายคลิปอีกต่างหาก
ไปทำอะไร
ลงช่อง
เขาไม่ได้
ถ่ายไม่เป็นไร ถ่ายกันเยอะแยะ กล้าหรอก ไปถึงนู้นเราก็กดออกไง ยกเลิกเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ถูกเสียดายนะ
โอ้พี่น้อยสูบยาให้แข่งเลย อ้าว
ข้ามไปเลย
ไม่มีคนอยู่เหรอ
อ้าวเขาตายไปแล้วไง
อ๋อ รูปเลิกเขา
นะ
นะ
ตายไปแล้ว
รูปเลิกเขาปล่อยลกเลย
เออ เขาตายไปแล้วเขาก็เลยไม่ได้นี่ไง
อืม
ดูดิต้นต้นไม้ขึ้นมาเลย
โอ้พี่น้อยสูบยางแข่งเลยเว้ย
แข่งเกินไปแล้ว
ดี
โอ้โห
โยกเบาดิ
โอ้โห
ไปเลือกตั้งกันนะ ไปสายเดี๋ยวร้อน
อืมบอกมันไปไปวันนะ
โอ้บ้านหลังนี้สวย
เราไปก็ไม่มีคนหรอก
บ้านหลังนี้สวยอาจจะแฝงๆหน่อยนะ
ไปไปแป๊บเดียว โอ้โหลูกอันนี้เต็มเลยว่ะ เนี่ย
โอ้มีคนมาอยู่แล้ว
ของวานทำไปแล้ว
อืม โอ้ตรงนี้เขาถมที่แล้ว
เออไปแล้ว เอาแล้วน้องใคร
ถมที่
เนี่ยเนี่ย
ไม่รู้
น่ะ ทางด้านนู้นป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ถมแล้วตรงนี้
หลวงพ่อชอบใช่ปะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่มั้ง ไม่รู้อ่ะเอ็มก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ถ่ายแล้วได้แล้วเสร็จ นะ
คงจะงั้นละ
ล้อดียกเร็ว
เดินไม่ทันเหรอ
เออ ปั่นจักรยานมาก็ดีอ่ะ
เออ
อ่า
มึงชนกูมึงก็เสียตังค์
เออ มันจะเจ็บตัวดิโอ้ทำให้พลาดจริงๆแท้
ตรงไหนวะ
ข้างหลังนี่มันเดินจากนี้คน
เขาเลือกกันตรงไหน
เดินนู่นไง
โอ้โหคนเยอะแยะ
ข้างหลังนี่ ไป ไปข้ามมา
คนเยอะ
แป๊บเดียวละเออไปดีกว่า
ประจุก
เงื่อนจอดตรงนู้นนะครับ
ถึงแล้วนะ ที่เลือกตั้ง กลับบ้าน
เหรออ๋อ
ผมเลือกตั้งเสร็จแล้ว กลับบ้านแล้วประจุกร้อน
<laughs>
ใช่
อ๋อเนอะ
ไปแล้วกลับกลับบ้านตรงนี้ร้อนโอ้โหมีรถไฟฟ้าขี่ด้วย
เออ
<laughs>
ตะวันท้าแข่ง รถไฟฟ้ามันก็เร็วฝ่าเด้
เออ เร็วมาก ยกตาเลือกเลย
เออยอดการเลือกเลย
หมู่บ้านนี้ร่มเย็นดีวะเข้าไปอยู่นี้ได้ปะ
ประมาณนี้ เออเนาะ เออต้นไม้ก็เยอะเนาะ
อืม แต่ก็ต้องระวังงู
ใช่งูเยอะ
มีต้นไม้ก็งู
ใช่
กลับบ้านครับกลับบ้าน น้อยเดินข้างนี้ดิเดี๋ยวเบียดเอา
ไม่เรียกหรอก
เพื่อรถมันมา
นี่นะ
ยังเลยลุงนิด
มาเย็นนู่นแหละ
มาเย็น
คนเยอะอืม
เออคนมันเยอะ
เออ
ทีแรกเอ็มก็ว่าจะมาบ่ายไงกลัวร้อน อืม
เออเหลือไม่กี่คนนะเนอะ
ถมที่ ถมที่ถมที่
อันนี้เราขายได้แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม ความจริงก็ฉีกแล้วไอ้นั่นเลยนะ
เหรอล้านฝ่าเหรอ ล้านเท่าไหร่ โอ้โห แค่นิดเดียวเนอะสองงานใช่ไหม เอ็มเด็ดโยกขาโยกเลยนะเอ็มบอกว่าโยกไตห้าเลย
เอายัง เอายัง แข่งกันยัง แข่งกันยัง <laughs> ลงให้ดี
ลงได้นะ
เราเลือกที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับข้างในครับ
ค่ะ ปู่เดินไปแล้ว
ใคร
ปู่
พี่ปู
เออ เช้าก็ฝากซื้อนะ เอ็มเอาข้าวอะไรสั่งนะน้ำทาปะ สั่งน้ำทาปะเอาปะก็ได้
เอา
เอาข้าวอะไรผัดกะเพรา
ตุนมีคะน้าหมูกรอบมีคะน้าหมูกรอบปะ
ข้าวผัดไม่ยาก คะน้าหมูกรอบไม่มี
ตุนมีคะน้าเปล่า
น้าหมูกรอบมีเปล่าคะ มีเอ็ม
เอาก็ได้
อ่ะคะน้าหมูกรอบกล่องหนึ่งค่ะแล้วก็ข้าวผัดกล่องหนึ่งค่ะ
สั่งข้าวหน้าบ้าน
เดี๋ยวออกมาเอานะคะ ค่ะ
ไปลงคะแนนไปยังตุน
ไป
เออ คนเยอะไม่ต้องรีบ เออ
<laughs> เย็นๆ ขับเยอะ
อืม นั่งหลังบ้าน
โอ้ยง่ายดิใช้แม่เองเหมือนเนี่ย
ร้อน ถึงบ้านแล้วอืม
เนี่ย ถือเยอะแม่เองชอบบ่น
เมื่อก่อนเขาพอเรา ยื่นบัตรประชาชนเขาก็ทำให้เลยนะเออ
ก็ได้เลยเออเดี๋ยวนี้เรา
ไม่ต้องมานั่งรออีก
คนมันไม่มีเขาบอกคนไม่มีเออ
เหรอ ว่ายื่นเลยรอเลยแล้วเร็วกว่านะ
เออใช่
ไม่ต้องมานั่งรออีก
นี่รีรอ
คนเยอะพี่แบน ไปบายบายนู่นแหละ คนเยอะ ถึงบ้านเรียบร้อย เฮ้ยร้อนไปหลังบ้านกัน คนเยอะไปบายบายนู่นแหละ กระหม่อมไปนู่นเลยเหรอไกด์ ถึงหลังบ้านเรียบร้อย อ่าขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ยกรถมาร้อน เจอกันคลิปหน้า